การสืบสวนที่ผิดพลาดทำให้คดีฆาตกรรมนี้ไม่สามารถไขได้ และยังคงเป็นปริศนาถึงทุกวันนี้ ว่าใครกันแน่ ที่เป็นฆาตกรตัวจริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sound Shock คลื่นสยอง ทุกวันนี้เทคโนโลยีในด้านต่างๆ เจริญก้าวหน้าไปมาก ทำให้ง่ายต่อการทำงานต่างๆ แต่สมัยก่อนไม่ใช่เลย ยิ่งเป็นคดีฆาตกรรมที่ต้องใช้เทคโนโลยีสมัยนี้เข้าช่วย ทำให้การปิดคดีในสมัยก่อนๆนั้น คนร้ายมักจะรอดตัวอยู่เสมอ และคดีนี้ก็เป็นหนึ่งในคดีนั้น คดีฆาตกรรม JonBenét Ramsey เป็นหนึ่งในคดีที่สะเทือนใจ และได้รับความสนใจอย่างมากในสหรัฐอเมริกา เพราะผู้เสียชีวิตคือเด็กหญิงวัยเพียง 6 ขวบเท่านั้น เธอเป็นลูกสาวของจอห์นแรมซี่ และแพทซีแรมซี่ ซึ่งเป็นครอบครัวที่มีฐานะและมีชื่อเสียงในสังคม จอห์นแรมซี่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง เขาดำรงตำแหน่งเป็น CEO ของบริษัทเทคโนโลยี และมีรายได้มหาศาล ครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่โบลเดอร์ รัฐโคโลราโด เมืองที่ถือว่าเป็นแหล่งที่พักของผู้ที่มีฐานะ และมีชื่อเสียงทางสังคม ส่วนแพทซีแรมซี่ เคยได้รับตำแหน่งนางงามเวสต์เวอร์จิเนียในปี 1977 และหลังจากนั้นเธอก็เป็นแม่บ้านเต็มเวลา เธอให้ความสำคัญกับลูกๆของเธออย่างมาก โดยเฉพาะจอห์นเบเนตที่เธอพาเข้าสู่การประกวดนางงามเด็กตั้งแต่ยังเล็ก ได้รับรางวัลชนะเลิศจากหลายการประกวด ทำให้เธอกลายเป็นเด็กหญิงที่มีชื่อเสียง และมักจะปรากฏตัวในงานสังคมต่างๆ ครอบครัวแรมซี่มีชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบและเพียบพร้อม แต่แล้วในเช้าวันที่ 26 ธันวาคม ปี 1996 ชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ในช่วงเช้าของวันที่ 26 ธันวาคม ปี 1996 หลังจากค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสผ่านไป แพทซีแรมซี่ตื่นขึ้นมาในเวลาประมาณตี 5เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ ขณะที่เธอกำลังลงบันไดไปที่ชั้นล่างของบ้าน เธอพบจดหมายแปลกๆวางอยู่บนขั้นบันได จดหมายดังกล่าวเป็นจดหมายขู่เรียกค่าไถ่ โดยเนื้อหาของจดหมายระบุว่า ลูกสาวของเธอ JonBenét Ramsey ถูกลักพาตัวไป และคนร้ายต้องการเงินจำนวน 118,000 ดอลลาร์ เพื่อแลกกับการปล่อยตัวลูกสาวของพวกเขาอย่างปลอดภัย จุดที่น่าสงสัยคือจำนวนเงิน 118,000 ดอลลาร์นั้น ตรงกับจำนวนเงินโบนัสที่จอห์นแรมซี่เพิ่งได้รับจากที่ทำงาน ซึ่งทำให้เริ่มมีข้อสงสัยว่า คนที่เกี่ยวข้องกับการลักพาตัวนี้ อาจเป็นคนที่รู้จักหรือใกล้ชิดกับครอบครัวแรมซี่ เมื่อแพทซีพบจดหมาย เธอตื่นตระหนกและรีบโทรแจ้งตำรวจในเวลา 5:52 นาที ตำรวจมาถึงบ้านแรมซี่ในเวลาไม่กี่นาที หลังจากได้รับแจ้งเหตุ และเริ่มกระบวนการสอบสวนในทันที โดยเริ่มต้นจากการค้นหาภายในบ้านและรอบๆบริเวณบ้าน เจ้าหน้าที่คิดว่านี่เป็นคดีลักพาตัวตามที่จดหมายอ้าง ทำให้ตำรวจตัดสินใจไม่เปิดเผยข้อมูลมากนักในช่วงแรก เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับตัวประกัน อย่างไรก็ตามหลายชั่วโมงผ่านไป ยังไม่มีเบาะแสใดๆเกี่ยวกับ JonBenét จนกระทั่งเวลาประมาณ 13 นาฬิกาของวันเดียวกัน จอห์นแรมซี่ผู้เป็นพ่อ ออกค้นหาภายในบ้านอีกครั้ง และเข้าไปในห้องใต้ดินของบ้าน เขาพบศพลูกสาวของเขาถูกห่อด้วยผ้าห่ม ศพของเธอถูกมัดมือไว้ด้านหลังด้วยเชือก และมีร่องรอยการบีบรัดคออย่างรุนแรง อีกทั้งยังพบว่าศีรษะของเธอถูกตีด้วยวัตถุแข็ง การค้นพบศพของ JonBenét ในบ้านทำให้คดีนี้เปลี่ยนจากคดีลักพาตัวเป็นคดีฆาตกรรมในทันที ตำรวจและนักสืบเริ่มสืบสวนคดีนี้อย่างละเอียด แต่สถานการณ์ในวันนั้น เต็มไปด้วยความวุ่นวายและการจัดการที่ผิดพลาด ซึ่งนำไปสู่ปัญหาในการสอบสวนต่อมา หลังจากที่พบศพของ JonBenét ในห้องใต้ดินของบ้าน ตำรวจโบลเดอร์และนักสืบที่เข้ามามีส่วนร่วมในคดีนี้ ก็เริ่มดำเนินการสอบสวนเพื่อค้นหาผู้กระทำผิด แต่กระบวนการสอบสวน กลับเต็มไปด้วยความผิดพลาดตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุ หนึ่งในความผิดพลาดใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้น คือการจัดการสถานที่เกิดเหตุ ในขณะที่ครอบครัวแรมซี่รู้สึกเสียใจ และตกใจจากการสูญเสียลูกสาว ตำรวจอนุญาตให้เพื่อนบ้านและคนใกล้ชิดของครอบครัวเข้ามาในบ้าน ทำให้หลายคนเดินเข้าออกภายในบ้านได้อย่างเสรี นี่ส่งผลให้หลักฐานหลายชิ้นถูกทำลาย หรือปนเปื้อนไปด้วยความไม่ระมัดระวัง นอกจากนี้ การสอบสวนยังขาดความเข้มงวดในเรื่องการควบคุมพื้นที่เกิดเหตุ โดยเฉพาะในห้องใต้ดินที่พบศพ ในขณะที่ตำรวจแนะนำให้ครอบครัวอยู่ห่างจากสถานที่เกิดเหตุ จอห์นแรมซี่กลับได้รับอนุญาต ให้นำศพของลูกสาวขึ้นมาจากห้องใต้ดิน สิ่งนี้ทำให้หลักฐานในจุดเกิดเหตุเสียหายเพิ่มเติม และขัดขวางการสืบสวนทางนิติวิทยาศาสตร์ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในวันแรกนี้ทำให้กระบวนการสืบสวนล่าช้า และตำรวจไม่สามารถเก็บหลักฐานที่สำคัญจากสถานที่เกิดเหตุได้อย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกัน ก็เริ่มมีการสอบสวนคนในครอบครัวแรมซี่ เพราะหนึ่งในสมมุติฐานที่นักสืบตั้งขึ้นคือ ฆาตกรอาจเป็นคนในครอบครัวเอง เนื่องจากสถานการณ์การพบศพ และรายละเอียดในจดหมายเรียกค่าไถ่ที่เชื่อมโยงกับครอบครัว นักสืบพยายามวิเคราะห์จดหมายเรียกค่าไถ่ที่พบในบ้านของครอบครัวแรมซี่ จดหมายนี้มีความยาวถึง3หน้ากระดาษ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดปกติสำหรับการเรียกค่าไถ่ในกรณีทั่วไป หลายคนสงสัยว่า เหตุใดผู้เขียนจดหมายถึงใช้เวลานานในการเขียนจดหมายขนาดนี้ หากพวกเขาเป็นคนร้ายที่ต้องการหลบหนีอย่างรวดเร็วหลังการลักพาตัว นอกจากนี้ ลายมือในจดหมายก็ถูกนำไปวิเคราะห์โดยผู้เชี่ยวชาญ และพบว่ามีความคล้ายคลึงกับลายมือของแพทซีแรมซี่ ซึ่งเป็นแม่ของเหยื่อในคดีนี้ แม้ว่าผลการวิเคราะห์จะไม่ได้ยืนยันอย่างแน่ชัดว่าแพทซีเป็นผู้เขียน แต่ก็ทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยหลักของคดีนี้ การสอบสวนทางนิติวิทยาศาสตร์ ยังได้ดำเนินการตรวจสอบ DNA ที่พบในกางเกงชั้นในของ JonBenét แต่ผลการตรวจสอบกลับไม่ตรงกับ DNA ของคนในครอบครัว ทำให้ทฤษฎีที่คนในครอบครัวเป็นผู้กระทำผิด ต้องหยุดชะงักลงไปชั่วขณะ แต่ถึงอย่างนั้น ครอบครัวแรมซี่ยังคงถูกสังคม และสื่อมวลชนจับตาอย่างหนัก และตกเป็นเป้าหมายของข้อสงสัยในคดีนี้ คดีฆาตกรรมของ JonBenét Ramsey ได้สร้างความสงสัยและทฤษฎีต่างๆ มากมายในสื่อและสังคม ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีที่ว่าคนร้ายเป็นบุคคลภายนอก หรือทฤษฎีที่เชื่อว่าฆาตกรอาจเป็นคนในครอบครัวเอง แต่ทฤษฎีคนในครอบครัวเป็นทฤษฎีที่ถูกพูดถึงมากที่สุด เนื่องจากสถานการณ์ที่พบศพอยู่ในบ้านของตัวเอง หลายคนตั้งข้อสงสัยว่า อาจมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในครอบครัวเช่น อุบัติเหตุที่ไม่ตั้งใจ แล้วคนในครอบครัวพยายามปกปิด หลายทฤษฎีชี้ไปที่แพทซี แรมซี่ แม่ของ JonBenét ว่าอาจเป็นผู้ก่อเหตุโดยไม่ตั้งใจ บางคนเชื่อว่าแพทซีอาจทำร้ายลูกสาวด้วยความโมโหหรือผิดพลาด แล้วพยายามสร้างสถานการณ์ ให้ดูเหมือนเป็นการลักพาตัวเพื่อปกปิดความจริง โดยเฉพาะเมื่อมีการพบว่า ลายมือในจดหมายเรียกค่าไถ่นั้น คล้ายคลึงกับลายมือของเธอ อย่างไรก็ตาม แพทซีปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และยืนยันว่าตนเอง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับการตายของลูกสาว ทฤษฎีเกี่ยวกับพี่ชายของ JonBenét คือเบิร์กแรมซี่ ก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งที่ถูกพูดถึง มีข้อสันนิษฐานว่าเบิร์กอาจทะเลาะกับ JonBenét ในคืนวันคริสต์มาสและเกิดอุบัติเหตุจนทำให้น้องสาวเสียชีวิต แล้วพ่อแม่จึงตัดสินใจปกปิดเหตุการณ์นี้เพื่อปกป้องลูกชาย อย่างไรก็ตาม ไม่มีหลักฐานที่ยืนยันว่าทฤษฎีนี้เป็นความจริง และเบิร์กเองก็ถูกสอบสวนโดยตำรวจ และยกเว้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัย นอกจากทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว ยังมีทฤษฎีบุคคลภายนอก ที่เชื่อว่าคดีนี้เป็นฝีมือของบุคคลที่ลอบเข้ามาในบ้าน บางทฤษฎีระบุว่า ฆาตกรอาจเป็นคนที่รู้จักกับครอบครัว เนื่องจากจดหมายเรียกค่าไถ่ระบุจำนวนเงินที่ตรงกับโบนัสของจอห์น บางคนคาดว่าคนร้าย อาจลอบเข้ามาในบ้านระหว่างคืนวันคริสต์มาส และก่อเหตุโดยไม่มีใครรู้ แต่หลักฐานต่างๆ เช่นการพบศพในบ้าน และสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้ทฤษฎีนี้ถูกตั้งคำถามอย่างมาก หลักฐาน DNA ที่พบในกางเกงชั้นในของ JonBenét ก็เป็นประเด็นที่ถูกนำมาอภิปราย เนื่องจากผล DNA ไม่ตรงกับคนในครอบครัว แต่กลับไม่สามารถระบุได้ว่ามันเป็นของใคร หลักฐานนี้ทำให้ทฤษฎีเกี่ยวกับบุคคลภายนอก ได้รับความสนใจมากขึ้นในเวลาต่อมา แม้จะมีทฤษฎีมากมาย แต่หลักฐานทั้งหมดก็ยังไม่สามารถนำไปสู่การจับกุมผู้ต้องสงสัย หรือการสรุปคดีได้อย่างชัดเจน ทำให้คดีนี้ยังคงเป็นปริศนา ตั้งแต่วันที่พบศพของ JonBenét คดีนี้ก็กลายเป็นข่าวใหญ่ ที่ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนทั่วประเทศและทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรายการข่าว โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ และนิตยสาร ต่างก็รายงานข่าวคดีนี้กันอย่างต่อเนื่อง ด้วยปริศนาและความซับซ้อนของคดี รวมถึงสถานการณ์การพบศพในบ้านของครอบครัว สื่อมวลชนพากันตั้งคำถามถึงความจริง ที่อยู่เบื้องหลังการตายของเด็กหญิงวัย6 ขวบคนนี้ ครอบครัวแรมซี่ โดยเฉพาะจอห์นแรมซี่ และแพทซีแรมซี่ ต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากสังคม สื่อหลายสำนักตั้งข้อสงสัยว่า คนในครอบครัวอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของ JonBenét ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีที่ชี้ไปที่แพทซี ว่าเธออาจเป็นผู้ก่อเหตุโดยไม่ตั้งใจ หรือทฤษฎีที่ว่าพี่ชายของ JonBenét อาจมีส่วนเกี่ยวข้อง สื่อมวลชนต่างพากันวิเคราะห์ และนำเสนอข้อมูลที่บ้างก็เป็นความจริง บ้างก็เป็นการคาดเดา ซึ่งส่งผลกระทบอย่างมากต่อชื่อเสียงของครอบครัวแรมซี่ การที่ครอบครัวแรมซี่เป็นครอบครัวที่มีฐานะและมีชื่อเสียงในสังคม ทำให้คดีนี้กลายเป็นเรื่องราวที่สื่อสนใจเป็นพิเศษ เพราะเป็นการผสมผสานระหว่างความตายของเด็กที่ไร้เดียงสา และความมั่งคั่งของครอบครัว ท่ามกลางการตรวจสอบของสังคม ครอบครัวแรมซี่จึงต้องเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง หลายคนเชื่อว่าพวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของลูกสาว ซึ่งทำให้พวกเขาไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ แม้ครอบครัวแรมซี่จะปฏิเสธข้อกล่าวหา และยืนยันว่าพวกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของจอห์นเบเนตแต่พวกเขาก็ยังคงเป็นเป้าหมายของการสืบสวนอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี สังคมต่างจับตาดูทุกการเคลื่อนไหวของครอบครัว และการสอบสวนของตำรวจในช่วงแรก ก็ไม่ได้ช่วยบรรเทาความสงสัยลง ในช่วงหลายปีหลังจากเหตุการณ์นั้น แพทซี่แรมซี่ต้องต่อสู้กับมะเร็งรังไข่ และในปี 2006 เธอเสียชีวิตด้วยโรคดังกล่าว โดยที่ยังไม่ได้รับการยกโทษจากข้อสงสัยในคดีของลูกสาว การจากไปของเธอทิ้งไว้เพียงปริศนาที่ไม่เคยได้รับการคลี่คลาย ในส่วนของจอห์นแรมซี่และเบิร์กแรมซี่ยังคงต้องเผชิญกับความเจ็บปวดจากการสูญเสียสมาชิกในครอบครัว และต้องใช้ชีวิตภายใต้เงาของความสงสัยจากสังคม แม้ว่าตำรวจจะไม่ได้ฟ้องพวกเขาในข้อหาฆาตกรรม แต่ชื่อเสียงของพวกเขาได้ถูกทำลายไปอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าจะมีการสืบสวนอย่างต่อเนื่อง คดีฆาตกรรมของ JonBenét Ramsey กลับยังไม่สามารถไขปริศนาได้สำเร็จ หลังจากการเสียชีวิตของเธอในปี 1996 เจ้าหน้าที่ตำรวจและนักสืบ พยายามรวบรวมหลักฐานจากสถานที่เกิดเหตุ และการสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้อง แต่ไม่มีหลักฐานใดที่ชี้ชัดไปยังผู้ต้องสงสัยที่เป็นคนร้ายที่แท้จริง ในช่วงหลายปีหลังจากการตายของจอห์นเบเนตมีการพยายามรื้อฟื้นคดี และนำหลักฐานทาง DNA มาวิเคราะห์ใหม่อีกครั้ง โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าเดิม ในปี 2003 เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบ DNA ที่พบในเสื้อผ้า ซึ่ง DNA ที่ตรวจพบไม่ตรงกับใครในครอบครัวแรมซี่ทำให้ทฤษฎีที่คนในครอบครัวเป็นผู้กระทำผิดถูกยกเลิกไป และทฤษฎีเกี่ยวกับบุคคลภายนอกเริ่มกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม แม้ DNA ที่ตรวจสอบจะเป็นหลักฐานสำคัญ ที่บ่งชี้ว่าคดีนี้อาจเกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอก แต่ก็ยังไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้อย่างแน่ชัด สิ่งที่ทำให้คดีนี้ยังคงเป็นปริศนา คือการขาดหลักฐานที่ชัดเจนอื่น ๆ ที่สามารถเชื่อมโยงคนร้ายกับเหตุการณ์ในคืนวันคริสต์มาสได้ นอกจากการวิเคราะห์ DNA แล้ว ยังมีการนำหลักฐานอื่น ๆ มาทบทวนอีกครั้ง หนึ่งในนั้นคือจดหมายเรียกค่าไถ่ที่พบในบ้านของครอบครัวแรมซี่ ซึ่งเป็นจดหมายที่ยาวถึง3หน้ากระดาษ จดหมายนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก ในแง่ของความไม่สมเหตุสมผล เนื่องจากโดยทั่วไปแล้ว การเรียกค่าไถ่จะเขียนสั้นๆ แต่จดหมายนี้กลับมีรายละเอียดมากเกินไป ทำให้ตำรวจและนักสืบต้องตั้งข้อสงสัยว่า คนเขียนจดหมายอาจเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่สามารถเขียนจดหมายได้โดยไม่รีบร้อน ในปี 2006 จอห์น มาร์คคา ครูโรงเรียนในประเทศไทย ถูกจับกุมหลังจากที่เขายอมรับว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม JonBenét แต่การสอบสวนพบว่า เขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุในเวลาที่ถูกฆาตกรรม และ DNA ของเขาไม่ตรงกับ DNA ที่พบในสถานที่เกิดเหตุ การยอมรับของเขาจึงสรุปว่าเป็นการแต่งเรื่อง และเขาถูกปล่อยตัวไปในที่สุด แม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะยังคงเปิดคดีนี้อยู่ และมีการติดตามเบาะแสต่างๆ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนที่จะนำไปสู่การจับกุมคนร้ายที่แท้จริง จนถึงวันนี้ คดีฆาตกรรมของ JonBenét Ramsey ยังคงเป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่มีชื่อเสียงที่สุด ที่ยังไม่ได้รับการคลี่คลาย สังคมยังคงตั้งคำถามถึงความยุติธรรมที่เธอควรได้รับ และใครคือผู้ที่ทำให้เด็กหญิงวัย6 ขวบ ต้องสูญเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าเช่นนี้ คดีฆาตกรรมของ JonBenét Ramsey ยังคงเป็นหนึ่งในคดีที่ไม่สามารถคลี่คลายได้อย่างสมบูรณ์ และยังคงถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องในวงการอาชญากรรมและสื่อทั่วโลก คดี JonBenét Ramsey ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่เพียงในแวดวงอาชญากรรม แต่ยังส่งผลกระทบต่อกระบวนการสอบสวนของตำรวจในสหรัฐอเมริกา หลายคนเชื่อว่าคดีนี้เป็นบทเรียนสำคัญ ที่ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการจัดการสถานที่เกิดเหตุอย่างเป็นระบบ และการรวบรวมหลักฐานอย่างถูกต้องตั้งแต่แรกเริ่ม เพื่อไม่ให้เสียหายหรือปนเปื้อน เช่นเดียวกับการให้ความสำคัญกับความโปร่งใสในการสอบสวน เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้น แม้ว่าคดีนี้จะยังไม่ได้รับการไขอย่างสมบูรณ์ แต่ก็เป็นการเตือนใจถึงความสำคัญของความยุติธรรม และการสืบสวนที่ถูกต้องตามขั้นตอน ความลึกลับของการตายของ JonBenét Ramsey ยังคงอยู่ในใจของผู้คน และยังคงเป็นปริศนาที่รอคอยการคลี่คลาย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เราได้ถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้ฟัง หากถูกใจฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวหลอนๆ และอย่าลืมคอมเมนต์ แชร์ประสบการณ์หรือความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ